ปันยังครับมือคือหยังนี่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ
อย่าคือแม่ดาเด้อแม่ดานี่บีบไปบีบมานี่คอไล่ลงไปหา
นี่นะคะ มา
<laughs> ยังว่างสนับ
<laughs> เอานี่เรามาดูนะคะการนวดนะคะ
จนผอมลงเลยนะเนาะ เออ ไปโรงพยาบาลเขาบอกว่าเอาไปนวดอะไรไม่รู้
อืม
หันใจไม่ได้เลย
โอ้นี่นะคะ นี่ก็คือ
ผอมลงมาเลย
ป้าคำใสโดนนวดนะคะคะ
แถวนั้นน่ะเขาอยากนวดแต่ขา
สบายไหมป้าคำใส
เมื่อวานไอ้
รู้สึกเป็นไงป้าคำใส
เหยื่อดินเมื่อวานนะครับ
รู้สึกวิววิว
รู้สึกว่ามัน
บิวบิว
ปวดเคล็ดปวดแอวนิดนึงครับ แล้ว
คอยก็มา
อ่ะ
ก็ขึ้นขึ้นลงลงเมื่อวานนะครับ
นวดให้ประจำ
ติดป้ายนะครับ
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าปวดแอวนิดนึงนะครับ
คอย
ก็
อ๋อ
อยากนวดขา
เลยอยากเห็นหมอนวดมาพอดีครับ ก็เลยอยาก
ค่ะ
จะลอง
จักบ่รู้เบิ่งคุณหมอนวดกับผู้บักงามนึงเนาะก็แล่นใส่เลยแหละ
จ้า โอ้ ยแม่นนั่นแล้ว
เอาละใส่ก็แล่นใส่
ไอ้
เอาออกซะก่อนของขังเจ้านะเอาออกก่อน
ฮะ
เอาของขลังออกก่อน
เออ
อย่างการนวดต้นคอช่วยเรื่องคอเคล็ดนอนคอตกหมอนปวดหัวไมเกรนอย่างเงี้ยนะไอ้
เอาไว้หั่นล่ะของขลังอยาวออกเด้อห้ามเอาของขลังออกเด้
ครับ
เออ
โอ้
หมอครับ
เดี๋ยวไปบอกไอ้
ค่ะ
ทดลองเครื่องแหละทดลองมือน้ำด้วยครับ
จันกึมมาเด้อ
ค่ะได้เบิร์ดค่ะ
โอ้ย นายศาสตร์
อย่างการนวดบริเวณบ่าไหล่ช่วยเรื่องไหล่อีแต่จมจะอายคนที่เป็นเส้นเลือดจมเส้นเลือดเนื้อเส้นเลือดข้นเนี่ยนะ
ห่วยคือ นบแท้มือน่ะเอาออกในมือนั่น
ทางปวดไปศอก
มือคือเฮ็ดแบบนั้นห่วย
ซอกต่างๆ
โอ้ยผู้ชาย
อันนี้จะมีสองระดับนะคะถ้าชอบแรงกับแห้งไง
บอขอถ่ายมือ
เออพอดีครับเนี่ย อันนี้แรงสุด
เรามักแซวแซวแซวย่าหนิงเล่น
คือสิ
อันนี้แรงสุดใช่ไหมครับ
กึ่งสินะคือกึ่งขอด
ย่าหนิงกับแซวลูกเล่น
จ้าย่าหนิงก็แซว
ขาดปวดเมื่อยสิอันนี้นวด 3 ถึง
ต้นกล้วยเล่นนะคะ
อันนี้ก็เสื้อย่าหนิงนะครับ
5นาทีเราจะรู้สึกเบาเลยค่ะ
ใช
ย่าหนิง่ให้
รอไหมคะนี่
เสือย่าหนิงเด้อ โตเท่าใดก็ค่ะย่าหนิง
ตัวละ 400ค่ะ
เพิ่นให้ฟรี
โอ
ครับ
้
เพิ่นให้เลยเพิ่นว่า
อ่ะพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
ใช่ ให้เป็นพรีเซนเตอร์เลย
แม่บ่มีตัวใดให้ผมใส่เอ็นโพสเตอร์อีกจักตัวบ่ครับ
โพเซนเตอร์พรีเซน่
นี
<laughs> นี่
เตอร์
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์รูปหล่อ
อันนี้กับอุ้ยบ่เว้นแต่ของฟรีได้ฟรีเบิดแถวเลย
ค่ะนี่ค่ะ
อย่างไอ้ปวดเอวเนี่ยค่ะ
ให้พรีเซน
ข้างนี้
ค่ะ
เอาไปถ่ายแอลค่ะ
ครับผม นี่ข้างนี้ปวดข้างนี้ครับ
ขออนุญาตถ่ายแอล
คอย โอ้ยไม่ทำ
น ยังกับลาซ่าเลย
เออ ก็นวดดีจริงๆครับ
เฮ็ดอีหยังก็ย่านไปเบิด
ดีซ้ำตีนอยู่บ่
ตัวนี้จะต่างจากการใช้มือบีบมือนวดเด้อไอ้
นะ
เออ
ไอ
เข้าบตรงกดจุดค่ะ
คืออันเป็นสัมภาษณ์ได้เป็นนั่นเลย
จับนวด2-3 นาทีก็สิเบาเลย
ก็รู้สึกว่าดีครับผม
โอ้
อ่า
รู้
มัน
สบายมีแฮง
สบายครับแม่นครับ ผ่อนคลายได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
อ๋ออ๋อรู้สึกสบายผ่อนคลายได้
มันบ่สดแน่บ่อันมันเปียกนี่ถุงเท้านี่
สิบ่ได้ขอเบอร์โทรหมอนวดบ่กล้วย
นะ
แต่ตัวนี้จะมีระบบ safety เรื่องกระแสไฟจ้ะ
บ่ได้ขอเบอร์โทรหมอนวดบ่
หมอครับ ขอเบอร์ติดต่อด้วยนะครับเผื่ออยากนวด
คะ เอาอย่างอื่นได้อยู่บ่
ฮะ
เอาอย่างอื่นได้อยู่บ่
เออได้เบอร์โทรสักก่อนแล้วอื่นก็จังว่ากันแล้วเนาะ
ว้ายบ่จังให้ แล้วเบอร์โทร
โอ้ยเหนื่อยคน
อันนี้ก็หมอนวดอันนี้ก็หมอหยังก็หมอลำโอ้
โอ้ยบอกคู่กันพอดี
ย
เออนวดดีจริงๆครับดีดีครับ
เออ เออดีจริงเนาะ
โอ้ยดีลีนะ
ถ้ามียาทาพวกยาม่องยาเขียวยาเหลืองไงนี่ไอ้เอามาทาแล้วเอาเครื่องนี้นวดตัวนี้
นี่นั่งได้อยู่บ่
โอ้ยชาอ่านกล่องของมาริพิษเราเลย
จะมี แสงไฟอินฟราเรดจะช่วยให้ตัวยามันซึมเข้าผิวจ้ะ
ป่วยเอ้ยซื้อเครื่อง
ครับ
พี่
กับบ่แล้วคนซื้อทั้งคนทั้งเครื่อง
เอา
นะซื้อคนนั้นเป็นแสนผู้ใด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
โอ้ยอ้าว
ขนาดเครื่องก็ยังฟรีคนก็ยังสิมาเป็นแสนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ซื้อคนแถมเครื่อง
อ้าวเครื่องนวดมันก็คือคนได้ไอ้
แม่กดไหนเด้อ
ซื้อคนแถมเครื่อง
เออ
วันนี้นวดสองลายเลยนะคะวันนี้
ซื้อเครื่องแถมคนวะ
<laughs> คักบ่
เออ
โอ
นี่แม่เส้น้ไว้ได้บ่
ถ้าเรา
ได้
คนน่ะเส้นไว้พรเอา
โอ้
โอ้เครื่อ
ดาวคือรถนี่บ่แม่
แม่
งกับพ่อหนาวบ่
กันแต่ว่าเปลืองเขาเด้
เอากะลูกชายข่อยบ่มีเงินแหม
แม่อย่าเฮ็ดจังซัน
ก็ให้เขาหาเงิน
มาทาเครื่องมันหลวมเขาจะไปเทิร์น
โอ้ย
ห้ามเธอเอ้ยห้ามดาวนะคะ
ห้ามดาวนะคะโอ้
อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ปกติราคา 3,990 อย่างเมื่อนี้มันเป็นโปรลดค่ะ หาหยอดมือต่อมือเหลือเพียง 2,990 เป็นราคาเงินผ่อน
แหม่ซ้ำกันกับอันสเปคแอร์ผมตัวนี้แหม่
เครื่องสเปซ
โอ้
เปลี่ยนกันซะเป็นหยังเฮา
ยเปลี่ยนกันเลยเป็นอะไร แลกกันเลย
เวลาแม่กด
มีแฮงมี
เป็นอะไร
ก็
นี่
แฮง
เนี่ยแม่ติด
เปลี่ยนกันซะเป็นหยังนี่ราคาซ้ำกันเด้อเนี่ย
เรียนกัน
<laughs>
2,990
ย่านหนึ่งแห่งย่านเจ้าเอาโควิดมาอยู่
โอ้ย
โควิดนี่ย่านแต่หนีบ่วิดจ้ะแม่ช่วงนี้
โอ้ยมีแห้ง
โอ้ย
หมออยู่บ้านไหนครับ
หนูอยู่บ้านขมิ้นดงมะไฟจ้ะ
เอาสอเข้าไปอีกแล้ว
อ๋อบ้านขมิ้นไฟห้วยบ้านเดียวกันกับอันผู้ไอ้
อ้าว
น้องก้าวน้องก้าว
ยังก็ น้องเก้าอ่ะที่
โกโกไลท์
ยืนเมื่อกี้นี่ไหม
เนี่ยในหมอนวดอยู่อันขมิน
เออ
ขมิ้นดงบั้งไฟบ้านเดียวกันตัวนั้น
ต่างคนต่างมาต่างคนละที่คือหนูเนี่ยอยู่บ้านวังเยี่ยมอำเภอวานอน
โอ
อืม
โอ้
้
บ้านลุงพล
บ้านนั้นบ้านลุงพล
บ้านลุงพลนะเด้แม่หนูมาฝึกงานอยู่นี่ได้4-5
โอ้ย
เดือนละมั้ง
อ
ดงมาไฟตำบลขมิ้นื
ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ม
นะบ่อันนั้นน่ะโอ้ยข่อยรู้จักคนอยู่หลายคนอยู่หั่นน่ะ
เออ
มีแห้งอีหลีครับมีแห้งครับผม
โอ
จังไรแม่ก็รับดอ้กก็ได้
ถ้ามียาทาจะรู้สึกดีกว่านี้ค่ะ
เดี๋ยวข่อยก็สิลองอยู่ให้
ครับ ผมมีอันยาฉีดจะได้เพิ่นเอามาให้ของไอ้ ของมานาบ่ครับของพี่มานา
ของมานาใช่
เอามาให้แน่นั่นว่างนั่นยาไอ้ยาฉีด
ไหน เออ เอามาให้แน่
ที่ใส่ปาก
แม่เขาใส่กัน
บ่แล้วให้ฉีดให้เพิ่นนวดหม่องเพิ่นนวดนี่แหม
ค่ะ เนาะให้มันมี
เป็นจังไดคุณแม่สิรับ
ดี
เสียไทย
บ่
สิรับแล้วมันคัก
อย่ามองซ้ำไม่ได้พิษเดี๋ยวสมมีบ่
ยาตัวนี้นวดก่อนนอน
ยาหม่องชาไม่ได้พิษกับมีอยู่ครับ
อันอะไรแห้งดีข่อยเอาไปท่าดำหน้าข่อย
จ้ะ
อันนี้โปรโมทให้เพิ่น
ดีเลย
ใส่น้ำกันเลย
อันนี้โปรโมทให้เพิ่นนำ
อ๋อ
ยามองมาที่เพียกันนวด
อันนี้ ของมานานะครับ
แม่จ๋าอันนี้แม่เป็นก้อนนะ
มานาหยังก่อนมานาส
อันเนี้ยแม่พยายามนวดออกบ่อยๆเพราะว่ามันจะเป็น
ตอรี่นะครับ อันนี้เป็น ยาน้ำมันสเปรย์สมุนไพรนะครับ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นเอาไม้ทดลองใส่มื้อเช้านี่ครับเย็นฉีดแล้วเย็นเย็นครับ
ค่ะ ค่ะ
ลางเทื่อแม่ก็เจ็บ
อ่ะ ฉีดก่อนจังไงจังนวดดีครับ
มาแต่ตอนเฮา
ฉีด
ค่ะ
ซื้อพุ่นล่ะแต่เก่าๆพุ่นล่ะ
แนวใดสิถอดแนวใดเสือเจ้า
สิถอด
คือ
<laughs> ตายละถามถอดเสื้อกันแล้วเนี่ย
<laughs> ถอดเสื้อแล้ววันนี้
เอาผมหื้อเองฉีดเองก็ได้อะ
ผมถอดให้เลย
มือสีเอง
โอ้ย
แต่ว่ามันคือบ่ขึ้นแบบมัน
เสื้อกาเสื้องามงามเสื้อย่าหนิงนะคะ
เสือย่านี่งามหลายตัวละ 400
ย่าดิ้ง
ค่ะเบอร์โทรสนใจ
ใส่กันตลอด
ไอ้อย่างตัวนี้นี่มันเย็น
ติดต่อได้นะคะ
เบอร์ไหนเบอร์ไหนบอกเบอร์หน่อยค่ะ
ดีไอ้
087 8613986 ค่ะ
ใส่ ยาเปียกๆเลยก็ได้จ้ะอ้ายตัวนี้
จ้า
หอมครับ
รับไฟแค่15 วัตต์กำลังไฟ1 ชั่วโมงกินไฟแค่บาทเดียวจ้ะอ้าย
แม่ห้ามรับเลยรู้สึกว่าง่วยไปหน้าเต็กกันเลยไหม <laughs> ง่วยลงเลย
โอ้ยบ่ง่วยจังไดตากระปิดแล้ว ตากระปิดแล
ว่ามันไป้ใส่หยังไปใส่
วหุ่น
คือกระดึงขึ้นมาแม่กันหมุน
หยังหั่นน่ะ ไปดำหน้าแล้วบ่หั่น
<laughs> สิออกไปหน้าเตรียมพร้อม
เออ
อย่างคนเป็น
ว่าสิออกไปหน้า
ถ้าเกิด
หมอนรองทับกระดูกเป็นกระดูกทับเส้น
พอดี หมอนวด
เขาสี
ก็นวด
มา
นวดเขา
ได้จ้ะ นวดเป็น
ครับ
สีนวดเด้ก็เลยให้
กายภาพบำบัดได้
ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีคนนวดให้เฮานวดเองได้แม่นบ่ครับ
ไปนวด
นวดเองได้ค่ะ
มัน
ผู้เฒ่าผู้แก่
สิถึงบ่ล่ะ
เจ้าก็เอาเปิดเครื่องไว้เจ้าก็ไปนอนเต็งเครื่อง
ถึงค่ะคือใหม่เกาล้างเนี่ยอ้าย
อ๋อ จับ
อย่างผู้เฒ่าผู้แก่70
<laughs> โอ้ย
80 90 ก็นวดเองได้ค่ะตัวนี้
มันต้องดันออกถ้าไม่ดันออกตรงนี้เขาจะก่อตัวแล้วมันจะ
ครับ
โอ้ย
ตัวนี้
บ่
หมอลำหมอลำโอ้ยข่อยซื้อไว้แล้วนะอยู่ในลังนั่น
ถ้าเป็นหัวนวดซิลิโคนที่เขาทำจมูกทำคางกันนะอ้าย
บ่มีมันบ่มานวดให้ข่อยเลย
แบบนี้บ่แม่
เออค่อย
แบบนี้ล่ะ
เล่าจะให้เครื่องนวดมานวดให้เล่า
เอา
เครื่องก็บ่นวดบัดนี้
เขาก็ต้องจับซอยตัว
ต้องให้คน
หั่นน่ะข่อยซื้อไว้น่ะโคโลอยู่ใน
แม่จับ
ต้องให้คนนวดให้คือเก่าหมอลำเอ้ย
ลังหั่น
แม่เอ้ยบอกให้ลูก
ข่อยซื้อแล้ว
คันว่าจั่งซั้นแม่ก็เอาแบบเก้าอี้โลด
หัวอะไร
ซื้อกับลูกสาวคนนี้แหละข่อยซื้อแล้ว
แบบนั่งลงอะ <chuckles>
ก็ซื้อโลดอัน
จะมีไว้กับคุ้มเพราะว่าเวลาเขาปวดเมื่อยเขาจับนวดเองได้จ้ะอันนี้นะ
เบาไหม อ่ะลองจับดูว่ามันเป็นก้อน
โอ้ยมันบ่นวดแล้วข่อย
แม่น
ไหม
ขี้คร้าน
เนี่ย
ห่านนั่นแหละเจ้าค้านเจ้าก็บ่ได้นวด
แม่เจ้าขี้ข้านแล้ว
ข่อยซื้อไว้แล้วข่อยก็
แล้ว
เพราะฉะนั้นทางที่ซื้อทั้งคนทั้งเครื่อง
ทิ้งไว้อยู่หั่นแหละ
ถ้าไม่ออกก็จะ
รถถ้วย
เนาะเพื่อสิให้คนมานวดให้เด้อซะ
แล้ว
เนาะ
เจ้าซื้อแต่เครื่องบ่มีผู้ใดนวดให้เจ้าเด้อ
ซื้อเครื่องแถมคนก็บ่ได้บ่เหรอ ตั้งแต่ซื้อมานี่พีชก็ยังแถมมาสเปกแอร์แหม
<laughs> โอ้โห วันนี้
เอาปากคำใส่สิให้แล้วมื้อนี้
ป้าคำใสก็ตาปิดแล้ววันนี้มีแห้งแห้ง
อยากนอน
โอ้ยอยากนอนเนี่ยขนาดเรานวดแป๊บเดียวเองครับ
อืม นั่นแหละจังหน่อยแล้วก็ว่าไปไปนวดข่อยสินวดให้เจ้านวดรับได้หั่นน่ะ
มัน ผ่อนคลายนะ
สำหรับที่นี้ก็ขอขอบคุณ
อ่า
เข้ามาชมที่กล้วยนวด
มันเป็นพังพืชเพิ่นว่า
เนี่ยเขาจะไข่เห็นไหม
พี่กล้วยถูกนวดน้องกล้วยถูกนวด
อย่างรุ่นนี้โดนกระดูกได้นะคะ
วันนี้กล้วยถูกนวดนะคะ
ถ้าเป็นของจีนแดงมันจะเป็นหัวแข็ง มันจะอยู่ที่ราคา 500 พันกว่าบาทก็มีจ้ะ
ผู้นั่งเฝ้าสิรับแล้ว ขอนวดน้ำแม่เด้อ
ได้แม่หาตัวน้ำดูก็ได้
ผู้นั่งเฝ้าก็นอนหลับ ขอนวดน้ำเงินของเป็นดีจะบ่
มาเพิ่นมาถึงหม่องพอดีเนาะหมอนวดเอ้ยพอดีกับอัน
แม่มาสองรอบเลยแถวนี้นะ
กล้วยกำลังปวด
บ่
รอบแรกไปนวดให้คุณตาชาญ
กำลังจะต้องการหมอนวดอยู่พอดีแม่นบ่
ครับ
แม่
อ๋อ
กับไอ้แม่กับน้าตาย รอบนี้เพิ่นเลยมาอีกเทื่อนึงมากับหัวหน้าคนใหม่ แล้วก็เลยได้มาอีกรอบสอง
แนมกล่องเนี่ย
โอ้
ดีจริง ๆ ครับ ดีอีหลีอยู่
อ๋อ
แม่
อ๋อ
โอเคพี่มีออเดอร์เขาน้องส่งให้หน่อย
ปวดขึ้นมาเป็นเหงาข้อ
ตกแล้วฝนตก
ว่าจะดีดี
เอามา
แล้ว
มันนวดไล่ดี
อันไหนแม่นี่บอก
อ้าว
บ่ได้นวดไล่
งานนี้คะ
อันนี้ค่ะหัวแปรงเนี่ย
นี่ก็
เออมันมีจักหัวครับนี่
วันนี้ก็มีการนวดนะคะมาสาธิต
ทั้งหมดจะมี